ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแบบครับ Channel X3 นะเพื่อนนะมาวันนี้มาอยู่ในเกมกิเลนของดีดีเด็ดนะครับในค่าย PG นะในทุน500 บาทกับผมแอดลอนนะเมื่อนะโอเคมาส่วนวันนี้เวลาเล่นในเกมไอ้ถุยไม่ใช่ลักกี้ดิมาปรับ bet ก่อนเลย ตอนนี้อ่ะ bet 2ก็แล้วกันขอได้เกลือก่อน โอเคมาจัดไปโอเคมา เธอโบเกือบลืม อ่ะส่วนเวลาที่เล่นตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย 1:05 นำเพื่อน มา จากไว้ในการไล่เกลือก่อนนะทุนมา500ก็ไม่ต่ำหรือว่าไม่น้อยหรือว่าไม่สูงไม่มากเกินไปโอเค มาโอ้ยตายสิ แตกดีอยู่ ไอ้ตายสิ <laughs> ใช่ โอ้ยวายมาด้วยเปลี่ยนไฟ2ตัวแตกไป พระเจ้าเริ่มจ่ายแล้วเพื่อน มา นั่นไงถุงเงินไหลก็ไปเป็นสเต็ป มาดีครับเนียนตา เนียนคลิปครับจังหวะแตกโอ้โหเปลี่ยนไวซะด้วย4ตัวไปเลย โอ้แล้วก็เปลี่ยนไป2ตัวโอ้ยคอมโบ27 บาทเลยเพื่อนเอาอันนี้ bet 2อะ เอาวะ bet 2ขนาดนี้ ถ้า bet 4ขนาดไหน <laughs> เฮ้แต่ว่าเล่น bet หนักกว่านั้นดีปะ bet 8ว่า bet 10ดี <laughs> อ่ะมา จะหมดแล้วเหลือ5รอบอะ5เปิดสุดท้ายแต่ว่าอย่างวันนี้ก็ยังไม่หยุดแตกเลยนะโอ้ยวาย5ตัว2แถว จะ2แถว4นี่ไงไป จัดไปแล้วก็แตกกันไป58 บาทน้ำเพื่อนนะโอ้ยไม่ธรรมดาเว้ย เอาวะ เอาวะ เอาวะจาน สุดจริงทิ้งแรง แต่นี่ไม่ใช่กระทิงนะครับนี่เป็นกิเลนนะ โอเค2เปิดสุดท้ายไหม ไม่เข้าเนื้อซะด้วยกำไรซะด้วย40 กว่า เอาไว้ก็ถือว่า สุดเจ๋ง ถือว่าไม่ธรรมดาเกมกิเลน มา โอเคฉายแววนี้ก็อยากแบบเกมไวแตกไวเหมือนกันเว้ย มา bet 10กันเลย ไม่ต้องหยองแบบนี้ ไม่ต้องหยองกันทั้งนั้นไม่ต้องกลัว เดินหน้าใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียว มาไม่ต้องแตะเบรกอะ <laughs> ไปกันยาวเลย ให้ยาวเลยไหม นั่นแล้ว30 กว่าบาท ก็อยู่ที่500นะ เข้าเนื้อแค่ว่าตอน ไล่เกิด bet 2ครับมันไปนิดนึงแล้วแป๊บเดียวนะเพื่อนนะ พอมันขึ้นมาขึ้นเลยอ่ะ โอเคไปกันต่อ โอ้ว้าว โอ้โหไม่มีต่อว่ะ ยังไงยังไง แต่ครับนี่ครับจัดไปยังไม่เสีย <laughs> บัตรไม้ก็มาดีๆมา จัดไปสวยๆงาม เยี่ยมเลยดอกนี้ ฮันแน่ <laughs> มาดีเพื่อน ไปสวยครับแหลมเลย แหลมแล้วพี่ยอดชาย นี่ไหม มา400ครับตอนนี้ก็เข้าเนื้อมาบ้าง <laughs> พอถือว่ายังไม่ท้อแท้ ถือว่ายังมีแบบเห็นคอมโบแบบ หลายครั้งอยู่นะตอนเล่นมา นั่นไงพูดปุ๊บมาปั๊บพูดปั๊บมาปุ๊บ โอ้โหวายมาแบบต่อเนื่องมากเลยเพื่อน มาดีจริงอะเอาจริงอะ คุ้ม มีแต่คุ้มบอกเลย50 บาทนะ ขอคอมโบสวยๆ ไม่ฟรีเกมมาเลยก็ได้ฮะ <laughs> มา โอ้โหทุน500เกมนี้เลยอันนี้ก็รอบแรกนะทุน500อันว่า ผมเล่นอยู่อะ ตอนนี้ยังไม่ไปไหนยังค้างไว้400 500แถวนี้เลย วนเวียนแถวนี้ โอ้โหไม่มาขอบท้องอย่างเยอะเมื่อกี้ โอ้ยเสียดาย ไป กี่บาทโอ้ยวาย2ตัว หวานครับโอ้โหนิ่มๆเลย ลื่นหูลื่นตา100 บาทไหมได้มา500 บาทแล้วตอนนี้ เยี่ยมเลย10มาโอ้โห โอ้โหมาประเทศครับวาย โอ้ประกาศตลาดสด จะส่งไปถึงที่โอ้ยิ่งกว่าเดลิเวอรี่โอ้โหแล้วแตกไปที่ครับผม1,910 บาทจัดไปให้เสียเพื่อนเลิฟเนี่ย 2,000 นิ่มๆเหมือนเพื่อนอ่ะเบสซิมเนี่ย เอามา โอ้โหทำมันเล่นมา โอเค 1,500เดี๋ยว bet 30เท่าไหร่วะ40ฮะ40เลยแล้วกัน 3,000 เยอะไป <laughs> อ่ะ 2,200อ่ะมา อุ้ย5ตัวด้วย นานๆทีกิเลนซื้อมาจะมา5ตัว ว้าวตัวคุณมา2ตัวเพื่อนๆแบบนี้ก็หวานเลยที่ผมมา ขอได้กำไร ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะ เกมไวถ้าไม่ได้กำไร แต่เข้าเนื้อก็โอ้ยขอให้มันยังอยู่ที่ หลักพันนะก็ถือว่ายังดี ไม่เอาแบบหาย รีบเลยแบบนี้ก็ไม่เอาอะ มา โอเคจากไปต่อเพื่อน เยี่ยมเลย126 บาท เยี่ยมเลยแต่ก็ไม่เยี่ยมเนี่ยโอ้โหวายมาแทบ แต่ก็ไม่แตกนะเพื่อนโอ้โหอะไรกันเนี่ยอย่างนั้นก็พอแบบ พอเจ็บใจอะแตกดอกเมื่อกี้มา เหลือ6ตัวสุดท้ายท้ายสุด ไม่ใช่6ตัวเดี๋ยว6รอบ มา192 บาทเพื่อน อย่างนั้นก็ ยอดรวมอยู่ที่ 1,300 ละ ขอไม่ได้หน่อย ขึ้นสักหน่อยดีวะ 3,000 ก็ยังดีอะ วันนี้ไม่อยากโลภเท่าไหร่ โอ้ย 1,800 เอาละยอดพุ่งกระชูด เยี่ยมเลย very good ครับท่านสมาชิก <laughs> โอ้โห โธ่มาดีจริงๆจะแตกไม่แตกก็แล้วแต่ผมพุ่งพอใจครับวันนี้ โอ้กับยอดนี้ก็ มันหวานนะ504 บาทนะเพื่อนมา 4,000 แล้วตอนนี้เอาทำได้ที่ไหนอะ แล้วก็ดอกสุดท้ายท้ายสุดนะครับเปิดสุดท้าย จัดกันไป โอเคหมดที่เรียบร้อยอ่ะวันนี้ก็ไม่ลบกันนะเพื่อนๆนะ 4,000 เนาะเนาะ โอเคตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ 4,233 บาทนะ ยังไง ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังรับชมด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาแต่เพียงยอดนี้นะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าและอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวผมจัดให้ทันทีเลยสำหรับนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะสวัสดีครับผม